สวัสดีค่ะ พบกับน้อยนาโนนะคะ ตอนนี้น้อยอยู่ไร่ข้าวโพดของคุณพี่อะไรคะเนี่ย
มะลิสุขจิตค่ะ
ค่ะ พี่มะลิเป็นคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์อะมิโนนาโนกับผงซูเปอร์นาโนนะคะ
ค่ะ
อันนี้พี่มะลิฉีดไปกี่ครั้งคะเนี่ย
สองครั้งค่ะ
ฉีดไปแล้ว2 ครั้ง อันนี้ข้าวโพดพันธุ์อะไรคะพี่
7321
7321
ที่ผลผลิต38เกวียนอะ กี่ไร่คะพี่ 24 ไร่
24 ไร่ได้38เกวียน
ใช่ค่ะ
อุ้ยเกินไปเยอะมากเลยนะพี่
ใช่ใช่ได้เยอะมาก
สุดยอด
ทุ่งนี้มัน14ไร่ได้20
ทุ่งนี้14 ไร่เคยได้
10เกวียนค่ะ
20เกวียน
จ้ะ
สุดยอด สุดยอด หูได้เกินเยอะเลยนะ
ใช่14ไร่อ่ะ
14 ไร่ได้20เกวียน
ใช่20เกวียนนะไม่ใช่20ตัน
20เกวียน
ใช่เกวียนละ1,500 โล
ค่อนข้างที่จะแน่น อันนี้งวดที่แล้วพี่ก็ทำข้าวโพดใช่ไหม
ใช่
คือไม่ได้พักดินเลย
ไม่ได้พักค่ะ
เกี่ยวทำเกี่ยวทำตลอดเลยใช่ไหมคะพี่
ใช่เกี่ยวทำ
โอ้โห ยังได้เนาะ อันนี้เซียนทำข้าวโพดของแท้เลยนะคะ พี่มะลิสุจิต
อืม
อันนี้บ้านเนี้ยบ้านหมู่บ้านอะไรคะพี่
วังสิทาค่ะ
วังศรีทานะคะ หนองฉางเนาะ
ใช่น้องฉาง
อุทัยธานีนะคะ กับพี่มะลิสุจิต โอ้โห สุดยอด สุดยอดมาก
ใช่ไม่มีใครเชื่อคนรถเกี่ยวต้องวัดอ่ะ หาพี่โกงไรอ่ะ
<laughs> แล้วรถเกี่ยวยอมรับยังคะตอนนี้
ใช่ยอมรับแล้ว <laughs> เคย
คะเรา
ที่
ได้บอกไหมว่าใช้ของน้อยนาโน
ใช่บอกค่ะ
<laughs> บอกไปแล้วใช่ไหมคะ
อืม
พี่มะลิพี่มะลิว่าชุดเนี้ย50 ไร่เนี่ย ชุดเนี้ย50 ถึง 100 ไร่อะพี่ว่าแพงไหม
ใช่
1,000 บาท
ไม่ไม่แพงนะคะ ชุดนี้ชุดเดียวก็ฉีดได้สองรอบใช่ไหมของพี่
อืม ค่ะ
จ้ะ
คุ้มมากๆ
ใช่คุ้มมากค่ะ
คุ้มมากๆเลยนะ1,000 บาท ได้กำไรเท่าไหร่นะพี่เอา
<laughs>
สมมติว่า14 ไร่
ใช่
ได้20เกวียน ต้นทุนเราประมาณอยู่ที่ไร่เท่าไหร่พี่
ต้นทุนประมาณ ไร่เกือบ5,000นะเนาะ พันด้วยปุ๋ยรองพื้น
พัน
ยาคุมยา อะไรต่ออะไรอืม
5,000ตกไร่ละ5,000 ได้เงินประมาณเท่าไหร่พี่
ค่ะ รุ่นก่อนพี่ได้ไป400,000กว่าบาท
400,000 กว่าบาท ต้นทุนแบบพี่คิดคร่าวๆเลยเบ็ดเสร็จประมาณเท่าไหร่
คิดคร่าวๆแล้วประมาณค่ารถเกี่ยวรถเข็นรถอะไรเสร็จประมาณ170,000 180,000
170,000 180,000ที่เหลือ400,000 กว่า
ใช่
กำไร300,000 กว่านี่เป็นของเรา
ใช่
<laughs> สุดยอดสุดยอดสุดยอดนะคะ